ผมมารอบนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยครับ เจ้ายักษ์เขียว รอเจ้าของมารับตัวครับ รถจากอู่ธวัชชัยการการช่าง โอ้ สิบล้อพ่วงครับ จอดขึ้นสนิมหมดแล้ว เนี่ยดูอ่ะ ยังไม่มารับเลยอ่ะ ผมมารอบนี้ก็ ยังไม่ออกครับ เจ้ายักษ์เขียวยักษ์ใหญ่ จอดโชว์อยู่หน้าโชว์รูมเลย ยกดัม นิดหน่อยไว้ เพราะว่า กระบะเริ่มเป็นสนิมแล้ว ดู นะครับ เริ่มออกสนิมแล้ว จอดนานครับ จอดนานก็เป็นสนิมเป็นธรรมธรรมดา เป็นเรื่องปกติ <laughs> เนี่ยดู สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันนี้อยู่ที่สู่บ้านคอครับ ผมมารอบนี้ก็ ยังจอดอยู่ เจ้ายักษ์เขียว ยังไม่มีเจ้าของมารับนะครับ อยู่กับช่องโอลีฟสายมัน อ่ะ มาชมด้านในครับทุกคน รอเจ้าของมารับตัวนี่ นานอยู่นะ ก็ไฟแนนซ์จะอนุมัติ ก็จะได้เงินมารับ นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ เอ้ย ไม่ง่ายเลย อู้ ดูอะ เริ่มเข้าสนิมแล้วครับ ตั้งแต่ผมถ่ายรีวิวไปประมาณ สองเดือนได้มั้ง คันเนี้ย ที่ รอมารับนะครับ ออกรถใหญ่ครับ คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง มาดูมุมนี้ครับ มุมสวยๆหล่อๆเลย จอดอยู่หน้าโชว์รูมครับ ใครผ่านไปผ่านมาเห็นแน่นอนครับ อยู่ตรง ข้ามวัดบ้านคอ เขียวรามงามตาเลย คันนี้ สิบล้อพ่วงครับ จากอู่ธวัชชัยการช่าง อ่ะ ใครสนใจรถหล่อๆอย่างนี้ครับ ติดต่อได้ที่ isuzu บ้านคอครับ หรือว่าโคโยฮะมอเตอร์มหาสารคาม นะครับ เซลล์บริการดีทุกระดับประทับใจครับ หน้าตาหล่อด้วย เซลล์พจน์ จอดนานแล้วครับคันเนี้ย ผมมารอบที่สามที่สี่ก็ยังจอดอยู่เหมือนเดิม <laughs> อู้ ย้อนแสงเลย มันเริ่มเข้าสนิมแล้วครับ กระบะ ถึงจะเป็นกระบะอลูมิเนียมก็ไม่รอดสนิมครับ มันก็ยังมีตรงที่มันเป็นเหล็กเนาะ นะครับ โอ้ มาดูมุมสูงครับ นี่เลย มุมสูงสูงหล่อๆเลยครับ เจ้ายักษ์เขียว อันนี้รถมีพร้อมเสิร์ฟครับ มาดูได้ครับ นี่ครับ จัดไฟแนนซ์ก็พูดถึงเรื่องไฟแนนซ์ครับ เซลล์โพสต์ขายออกว่า รับรถเท่านั้นเท่านี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องไฟแนนซ์กัน คลิปนี้ ก็คือโพสต์โพสต์ขายเนาะ รับรถห้าหมื่นรับรถหนึ่งหมื่นนะครับ รับรถหนึ่งแสนนี้อย่างนี้นะครับ แต่พอไฟแนนซ์นะครับ มาทำสัญญามาทำอะไรนะครับ รออนุมัติก็ปาไปแล้วครับ หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ทุกคน ทีนี้นะครับ เงื่อนไขนะครับ ไม่เป็นไปตามที่ อ่าทางเซลล์เขาเขียนให้เรานะครับ บอกว่ารับรถ อ่าหนึ่งแสนอย่างเงี้ย เหมือนคันนี้เลย รับรถหนึ่งแสนแต่พอไฟแนนซ์มาเซ็นนะครับ ต้อง อ่าซับดาวอีกนะครับ สามสี่แสนอย่างเงี้ย รถรถเล็กก็เหมือนกันนะครับ บอกว่ารับรถศูนย์บาทนะครับ พอไฟแนนซ์มาเดินเรื่องมาทำเอกสารรออนุมัตินะครับ พอวันรับรถนะครับ หรือว่ารออีกครั้งหนึ่งรอเพื่ออนุมัตินะครับ ทีนี้เขาก็จะพูดกับเราว่าไฟแนนซ์ให้ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่เขาจะพูดไป ทีนี้ คนที่เขาจะไปออกรถนะครับ บางคนเขาเงินไม่พอนะครับ เขามีเงินแค่นี้ก็คือเขียนไว้แค่นี้นะครับ แต่ว่าพอคนที่มาเซ็นสัญญากับบอกอีกแบบหนึ่งนะครับ กับเซลล์เขียนให้อีกแบบหนึ่ง คนละเรื่องเลยนะครับ ทีนี้รถมันก็เลยแบบ อ่า ไม่ได้รับรถสักที โอ้ ลมแรงมากวันนี้ อ่า มันก็เลยไม่ได้รับรถสักที ทีนี้ก็ต้องรอหาเงิน พอรอหาเงินรถมันก็ต้องได้จอดอยู่แบบนี้นะครับ จอดขึ้นสนิมแบบนี้แหละนะครับ นี่แหละก็คือเขาเรียกเป็นกลยุทธ์ของเซลล์ขายรถนะครับ อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ หลายหลายนะครับ ผมโดนมากับตัวแล้วครับ ผมไป อ่า ออกรถเก๋งนะครับ ไปจองรถเก๋งไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เซลล์บอกว่า อ่า ดาวศูนย์บาท วันรับรถจ่ายแค่ ค่าป้ายแดง สามพัน แล้วก็จ่ายค่าค่าหัว สองพันห้าร้อย อะไรอีกนี่แหละ มันจะตก หกพันเจ็ดร้อย รับรถนะครับ ทีนี้พอไฟแนนซ์มานะครับ พอไฟแนนซ์มา ไฟแนนซ์ตรวจเอกสารเอกสารเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เซ็น ทุกอย่างเสร็จปุ๊บ ไฟแนนซ์ตีกลับมาบอกว่าต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันรับรถต้องจ่ายห้า ห้าหมื่นบาท นะครับ ผมก็เลยงง นะครับ <laughs> ผมก็เลยงง ตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ ยังก่อน หาตังก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้มีลูกค้ามาสอบถามผมครับ ก็เลยคุยกับลูกค้าหน่อย อ่ะ พูดถึงเรื่องรถเก๋งนะ ผมก็เลยไม่เอา มันก็จะคล้ายๆกับ คันนี้เลยครับ พ่วงคันนี้แหละ นะครับ เหมือนเหมือนกัน อ่า เซลล์เขียนให้อีกแบบ ไฟแนนซ์มาอีกแบบ ลูกค้าไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ลงตัวกันก็ไม่ได้ขาย นะครับ ก็ไม่ได้ปล่อย ก็ต้องจอด นะครับ มา มาแชร์ประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆครับ พูดถึงเรื่องไฟแนนซ์ธนาคาร ทุกไฟแนนซ์ครับ ผมไม่เจาะจงไฟแนนซ์ไหน นะครับ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ